HeartPop Studio ถือฤกษ์ดีนำทีมนักแสดง ไอซ์-มีมี่ เกรซ-หนิงหนิง จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Girl Love เรื่องแรก Player ไม่อาจห้ามรัก HeartPop Studio ได้ฤกษ์งามยามดี จัดพิธีบวงสรวงซีรีส์ Girl Love กระแสปังเรื่องแรกของค่าย Player ไม่อาจห้ามรัก หลังปล่อย Long Teaser ความยาว 5 นาทีเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆ ได้สัมผัสความฟินจนมียอดวิวทะลุ 1 ล้านวิว โดยคุณประภาดาผิวเกลี้ยง ผู้จัดน้องใหม่ เอาฤกษ์เบิกชัยก่อนเปิดกล้องถ่ายทำ นำทีมทัพนักแสดง ไอซ์-อามีนากูล มีมี่เหมือนฝันแบ้สกุล เกรซ-เกรซ ฮาร์เปอร์ หนิงหนิงมาริกาแพร่เกียรติเจริญ พร้อมด้วยคุณวศินบุญญาคม ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สำนักโทรทัศน์บริษัท อสมทจำกัดมหาชน เข้าร่วมพิธีบวงสรวงณ ลานพระพิฆเนศโรงละครวังหน้า ซึ่งได้รับกระแสความสนใจจากแฟนๆ ทั้งชาวไทยและอินเตอร์ แฟนที่ตั้งตารอชมซีรีส์กันสนั่นโซเชียลค่ะ
สำหรับซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักเราได้รับ แรงบันดาลใจมาจากนิยายนะคะ ที่เป็นเล่มหนังสือ ซึ่งเป็นนิยายที่มีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าในตัวนิยายเองอ่ะก็ได้รับความสนใจมาค่อนข้างนานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบเอามาทำเป็นซีรีส์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีการพูดคุยกับคุณนักเขียน แล้วก็ได้หยิบนิยายเรื่องนี้มาทำเป็นซีรีส์ค่ะในเรื่องน่ะมีครบรสทั้งมีกลิ่นอายของความรัก ความสนุกสนาน ความน่าติดตาม ความขบขันมีดราม่าด้วยเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นจุดเริ่มต้นของการหยิบนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาทำเป็นซีรีส์ตัวเล่มนิยายอ่ะเนื้อหาอาจจะไม่ได้เยอะ มากเท่าซีรีส์เรามีการเพิ่มอะไรเข้าไปบางอย่างให้ มีความน่าติดตามมากขึ้น มีความสนุกมากขึ้น เรามีการพูดคุยกับทีมเขียนบทแล้วก็ผู้กำกับในการเพิ่มเนื้อหาเข้าไป เป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดจากตัวละครทั้งสองตัว บางเรื่องอ่ะดำเนินด้วยตัวละครเพียงตัวเดียว จากมุมมองเดียว แต่ว่าของเรื่อง Player อ่ะมันช่วงแรกอาจจะเป็นตัวละครหลักหนึ่งคนถ่ายทอดเรื่องราวออกมาเสร็จพอผ่านไปสักพักเราก็จะได้เห็นมุมมองจากตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วย คือไม่ได้ถ่ายทอดผ่านตัวละครแค่ตัวเดียว แล้วก็ ไม่เพียงแค่คู่หลักอะค่ะ บรรยากาศรายล้อมทั้งหมดในเรื่องจะพาให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็น่าติดตามเรื่องราวไปจนตลอดจนจบเรื่อง
รู้สึกว่า character พี่พลอยอะตรงกับตัวเราในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน คือภายนอกก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่า มันไม่ได้ห่างจากตัวเรามาก ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาเป็น ส่วนข้างในของเขาอะเราก็ต้องมาศึกษาแล้วก็ follow ตาม character ของตัวละคร ซึ่งตอนที่อ่านอะเรารับเล่นเรื่องนี้จาก character พี่พลอยค่ะ ยังไม่ได้อ่านทั้งหมดเรื่อง แต่เรารู้สึกว่าเป็น character ที่น่าสนใจและเป็น character ที่ใหม่แล้วเรายังไม่เคยได้แสดง
ของมี่นะคะก็รับบทเป็นปันค่ะ ซึ่งจะเป็น graphic design นะคะที่มีความมั่นใจมีความซุกซนเนาะเป็นน้องคนเล็กแล้วก็รู้สึกว่าในเรื่องอะค่ะเขาจะต้องมาหาบางอย่างจากพี่พลอยแล้วก็แบบว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมก็จะมีการแบบชิงไหวชิงพริบกันนะคะแต่โทนเรื่องเนี่ยก็จะมาใน mood ของ romantic comedy ค่ะ
ใช่ แต่ก็จะมีความดราม่าเข้ามาเล็กๆเหมือนอย่างที่พี่เดียบอกคือตอนแรกมันจะเป็นการเล่าเรื่องมุมมองของปัน
อืม ของปัน
ส่วนใน part หลังจะเป็นการเล่าเรื่องผ่านในมุมของเรา ก็คือเหมือนเป็นการเล่นเกมกันไปเล่นเกมกันมาของสองตัวละครพวกเราอะค่ะคู่เราน่าติดตามมากค่ะ เพราะว่ามันสนุกตั้งแต่ตอนแรกเลยสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาแบบใน teaser เนาะสนุกตั้งแต่ตอนที่เขามาเมาอยู่ที่ห้องเราแบบ
ใช่
ตื่นมาไม่รู้เรื่องอันนั้นก็สนุกแล้วแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นการแบบเราก็จะเล่นไปกับเขาเล่นเกมไปกับเขาในช่วงแรก
ใช่ค่ะคือเหมือนกับตัวปันเนี่ยเขาก็จะคิดว่าพี่พลอยอ่ะเป็นเหยื่อของเขาแน่ๆค่ะ แล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจไปสูงที่จะไปอ่อยพี่พลอยเพื่อที่จะล้วงความลับบางอย่างใช่ไหมคะ แต่พอหลังๆความจริงก็จะเริ่มค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาความสนุกมันก็เลยจะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซฮาร์เปอร์ค่ะรับบทเป็นเจเจราพัฒน์ค่ะ ในเรื่องนะคะก็เป็นนักแสดงแล้วก็เราก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้ว ความ ชีวิตของเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ความรักจะอยู่ที่เขาเลย
สวัสดีค่ะหนิงหนิงมาริกาค่ะรับบทเป็นปรางค่ะก็ในเรื่องจะเป็นพี่สาวของปันค่ะหนิงรู้สึกว่าบทที่หนิงได้รับก็คือเป็นพี่สาวที่สงสัย <laughs> ก็คือแบบจะเป็นคนนั้นจะใส่ใจคนรอบข้างไปหมดเลยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหนิงว่าจะเป็นมุมมองแทนคนดูในระดับหนึ่งด้วยเหมือนเราจะคอยสงสัยให้คนดูคิดตามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วประมาณนี้ค่ะแล้วก็อยากจะจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปในแบบแผนที่เรียบร้อยในความคิดของตัวเองประมาณนี้ค่ะจริงในนิยายอะค่ะไม่ค่อยมีเส้นเรื่องของเรามากนักแต่ว่าตัว
คนนั้น ใส่ใจ
ซีรีส์จริงเนี่ยก็มีการเขียนเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาค่ะก็อยากให้เราติดตามนะคะว่าจะเป็นเรื่องอะไร ค่ะก็อยากฝากเรื่องนี้นะคะก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆเลยอยากให้ติดตามเส้นเรื่องของพวกเราด้วยอยากให้รู้ว่ามันจะเป็นไปในทางไหนละกันค่ะ
ก็สำหรับโปรเจกต์ของ Player นะคะ ก็ขอฝาก HeartPop Studio ไว้ในอ้อมใจของแฟนๆทุกคนของพี่ๆสื่อทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok X หรือว่า Facebook Instagram ด้วยค่ะ HeartPop Studio Search ได้เลยค่ะ ขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะนักแสดงเสริมรายล้อมก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก
ค่ะ
ในช่วงปลายปีค่ะช่วงเดือนตุลาจริงๆติดตามข่าวสารรายละเอียดทางเพจของ HeartPop ก็ได้ค่ะแต่ว่าตุลาละค่ะ
ก็บอกแล้วนี่
ก็บอกแล้วเผื่อวันท่องวันที่อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเป็นช่วงเดือนค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็บอกแล้วนี่ ขอบคุณมาก